สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เย็นแล้วเนาะ เป็นอีกวันหนึ่งตอนเย็นนะครับ วันนี้เรามาให้อาหารที่นี่นะ แต่ก็เพราะว่ามีก่อสร้างเนาะ เราจะสร้างที่ให้กับนาเกะนะครับ แล้วก็พลายของขวัญนะ ลูกที่เกิดใหม่ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องเปลี่ยนที่ให้อาหารมันเนาะ เดี๋ยวเราจะไล่ให้ไปดูนะเหมยนะ ไล่น้องทรายดู ดูตัวมอมแมมนะ ลงโคลนพึ่งเสร็จนะครับ มีคุณแม่ปลานะครับ ว่ามีอาหารเยอะนะ วันนี้ผมจะให้กินให้หมดเลยนะครับ กินหมดนี้เราค่อยไปเก็บตัวมันเนาะ นี่มีเยอะแยะนะครับ ให้กินหมดเลยนะ ตอนเย็นเราจะรอให้กินหมดเลย ตอนนี้นะโบอี้อะ กินคนเดียวครับโบอี้นี่ นี่ คนเดียวข้างหน้านี่นะครับ เป็นข้างหน้า มีคนเดียวมานะ แปลกหรือไม่แปลก กินไปเรื่อยไปเต้ยนะ ดูดิ ดูแววตามันดิ เฮ้ย ดูแววตาก็ดู <coughs> น้องทรายกับตัวนั้นนะครับ เราจะสร้างกรงให้กับช้างตัวใหม่นะ ฮะ เชื่อว่าอยู่เราเชื่อแล้วนี่รู้ โอ้ย โอ้ย รู้เลย เลยดิ เชื่อเราด้วย นี่นะครับ ให้ดู โคลนพึ่งเสร็จนะ ดูน้องทรายกับน้าเหมยนะ เดี๋ยวเราให้กินให้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ หมดหรือไม่หมดเราดูนะ อากาศร้อนมากนะเพื่อนๆ วันนี้ แต่ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับช่วงนี้นะ เข้าสู่เดือนอะไรแล้วเนี่ย เดือนกุมภาแล้วเนาะเพื่อนๆ เออ ร้อนมาก ถ้ามีนาเมษา โห ตาย ฮะ เดี๋ยวเหรอ ว่าเลิกอะ เจอแล้วเลยอะ ตาทุยอะ เจอพอพลีมันอะ เลอะ เลอะ บ้า บ้า โอ้ เลอะ เลอะนี่ ว่าก็จะเลิกเพทุนนี่แหละแต่เนี่ย จะนี่ มีเส้นเนาะ โอ้โห มีเส้นเนาะ พวกนี้ หากระดาษนี่ ให้เขาตื้อเลยกันนะไปนี่ เนี่ย เดี๋ยวจะไม่เหมือน อย่าทำให้เขาเลิกกันได้ โมเสสเขาตื้อนี่ เดี๋ยวจะพิมพ์เคทุนไหนให้เขาตื้อใหญ่ปะเถอะ เจอเลิกบาทเดียวฮะ ฮะ